เรามันก็ คน เงาเงาคนหนึ่งนะครับทุกคน ใช่ไหมล่ะ เพื่อนก็อยู่มีอยู่ไม่กี่คนนะ เดี๋ยวพอเขาเป็น จี บี เอ แล้วเขาดังเขาดังแล้วเขาก็ อ่ะลืมไปละเพื่อนจากห้าคนผมเหลือเหลือสี่คนละ ทุกคนห้ามปล่อยให้สกายกับนานิเคว้งนะครับเนี่ยกลายเป็นสกายเคว้งคนเดียวแล้วตอนนี้ครับ เป็นไง นี่แหละเนาะรสชาติของชีวิต เออไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนเลยครับ ขอโทษแทนคุณนานิด้วยนะครับ วันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธ วันนี้วันพุธ วันนี้ไปซ้อมอุ้ยพูดอีกอะ กลัว spoil ไม่บอก วันนี้ไปซ้อมมา บอกแค่นี้ นี่ก็ขอดูด้ายแดงหน่อย ดูไม่ได้นะครับ ดูไม่ได้ครับไม่ให้ดูครับ ใครอยากมาดูนะครับมาเจอกันอีเวนต์ อีเวนต์วันที่เท่าไหร่นะวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ ถ้าสไตลิสต์ ถ้าสไตลิสต์ให้ให้ใส่แขนสั้นนะครับแต่ถ้าให้ใส่แขนยาวก็จะไม่ให้ดูนะครับ แล้วแต่สไตลิสต์ครับ ไม่ได้กดดันสไตลิสต์นะครับ เฮ้ยรู้ได้ไงว่ามีคนโทรมา ชักจะฉลาดเกินไปแล้วนะ ไม่รับหรอก นี่วันนั้นได้สิ่งนี้มาด้วย เฮ้ยมันหายไปไหนอันหนึ่งอ๋ออ๋ออยู่ครบ วันนั้นไป งานเลโก้นะครับแล้วน้อง น้องเอ่อ ลูกของพี่พี่มิก ให้ ปั้นให้นะครับปั้นหัวใจให้ ผมได้มาอันหนึ่งคุณนานิได้มาอันหนึ่งนะครับ แต่สีของนานิสวยกว่าอยากได้ของนานิ ใช่จะนอนแล้วครับ มันจะห้าทุ่มละ ช่วงนี้ ใช้พลังงานชีวิตเยอะ ต้อง รีบตุนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง ตื่นไปใช้ชีวิตต่อนะครับ แก้มมาแล้ว ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับช่วงนี้ได้ไปวิ่งแค่วันเดียว ว้า อ้ว สิวขึ้นเหมือนกันเลยเนี่ย ใส่ฟิลเตอร์บ้าง นี่ ฮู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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าจะไม่ไม่ค่อยได้เล่น ไม่เล่นโซเชียลนะครับ เพราะว่าน่าจะต้องโฟกัสกับ เอ่อแฟนคอนของเรา ครับ โอเค จะปล่อยทุกคนไปนอนแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นกว่าชีวิต ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ขอให้ พรุ่งนี้ ตื่นไปทำงานตื่นไปเรียนทันนะครับ ทำงานผ่านฉลุยพรีเซนต์งานปังๆนะครับ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ
ไหนเหรอ ด้ายแดงอยู่นี่ เฮ้ย <laughs> อยู่นี่ อยู่นี่ ด้ายแดงอยู่นี่ เอ๊ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ติดตามนานิ ที่มิลานแฟชั่นวีคไหมครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นานินะครับ แบบว่าเป็นโมดม เป็น moment ที่ที่ ที่แบบเวอร์มากที่สุดในชีวิตของนานิแล้วที่ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้แบบไม่เคยมี moment นี้เลยนะนี่อยากขอบคุณนะ ขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้เห็นอะไรแบบแบบเหมือน เหมือนมีคน เหมือนมีคุณ ใช่คุณ skywongravee ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ใช่เพื่อนผมหรือเปล่า เพื่อนที่ถูกต้องอยู่ไหน บอกว่าเยอะมากเลยนี่ไง มาละ เสียงไม่ไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์เลย ฮัลโหลสกาย
ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
ผมนานิ hirunkit สุดหล่อครับ
โอ้ เป็นเกียรติมากครับที่ได้มา
<laughs>
ไลฟ์ TikTok คู่กับ นักแสดงชื่อดังจากซีรีส์ชื่อดังนะครับ
เอ้ยคุณก็พูดไป ไงแล้ว ทำไมคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องครับ
ไหนคุณโชว์ด้ายแดงดิมันยังไงด้ายแดงด้ายแดงอยู่ไหน
มันเป็นความลับครับ
มันเป็นความลับเหรอ
ใช่ครับ บอกไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมรู้ละไม่เป็นไร
คุณรู้อะไรครับคุณรู้อะไรครับ
ไม่มีอะไร เป็นไงบ้างครับคุณสกายคุณได้ติดตามผมไหมเนี่ย
เอ้ยหน้าหน้ามันผ่องใสว่ะตอนนี้มันแบบรู้สึกแบบ
ก็ผมใส่ฟิลเตอร์ไม่ส่องใส่ได้ไงผมมีสิวมาฝากเดี๋ยวคุณดูโหฟิลเตอร์เอาไม่อยู่เลยแหละ
ออร่ามันจับว่ะ
โอ้
ที่คอนั่นสิวหรือเปล่าครับ
ที่คอนี่ไฝครับไม่ใช่สิวครับ
ตอนนี้รู้สึกออร่าจับนะครับรู้สึกแบบ ได้กลิ่นได้กลิ่นของความเป็น
ไม่จับเลยครับดู
ได้กลิ่นความเป็น global brand ambassador นะครับ
โอ้โหคุณก็พูดเวอร์ไปอะไรก็สาธุไว้ก่อน
เป็นไงครับ สนุกไหมครับ
อะไรนะครับ
สนุกไหมครับ
ก็ดีครับก็ดีก็คุณ ไม่มีอะไรดีกว่ายังไม่พูดด้วยกันยังไม่พูดผมผมรอผมรอเจอคุณทีเดียว
ได้เจอได้เจอเพื่อนใหม่ไหมครับ ตอนไปดูแฟชั่น
ไม่มีเลยครับ ไม่มีไม่มีเพื่อนใหม่เลย
โห ผมบอกให้คุณไปทำความรู้จัก กับเพื่อนๆเนี่ยครับ เราจะได้ออกจากแก๊ง introvert
ได้เจอเพื่อนใหม่แวบหนึ่งครับแต่ว่าเวลามันมีน้อยเลยไม่ไม่ได้ทันแบบ สามารถสร้างสร้างมิตรภาพกันได้ก็เลยก็เลยไม่มีเพื่อนครับก็เลยได้เจอกันแบบเป็นเพื่อนผ่าน
อ่า ครับ
ๆครับ
น้ำหนักขึ้นไหมครับ
น้ำหนักน่าจะขึ้นอยู่ครับ <laughs> แล้วคุณคุณสกายเป็นไงบ้างครับระหว่างระหว่างที่ผมไม่อยู่คุณคุณทำอะไรไปถึงไหนแล้วบ้าง ช่วงนี้ได้ข่าวคุณ
ผมทำเสร็จ
so hot นะ
so hot so hot ได้ไหนครับ
so hot นะคุณทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
พอดี อยู่ไทยแล้วมันแบบว่าคอนเทนต์เยอะครับ คุณไปแฟชั่นวีค
<laughs>
คุณไปแฟชั่นวีคคุณไม่ค่อยมีเวลา
คุณมันสายคอนเทนต์นะ
เขาเขาไปติดฮอตแล้วทุกคนเขาแบบ ดาราชื่อดังจากประเทศไทย
โอ้โห
ที่ไปแบบสร้างชื่อเสียง Impact ให้กับวงการแฟชั่นในระดับโลกอะเรามันแค่แบบ นักแสดงไทยบ้านๆจากระนองออกต่อย
<laughs> ดูมันอวยดูดูคุณสกายอวยคุณก็พูดเกินอันนั้นคุณสอนผมมาไงระหว่างระหว่างนั้นอ่ะ
อันไหนครับ
เฮ้ย อะไรเยอะแยะ อันนี้คุณทำอะไรอ่ะคุณคุณคือปิดไฟแบบไม่ไม่เอาอะไรแล้วดิ
งั้นผมเตรียมนอนแล้วไงครับ
เออผมก็เตรียมนอนแล้วครับ
เฮ้ย โอ้โห แต่งตัวเหมือนจะไป จะไปปาร์ตี้เลยนะครับ
อันนี้เป็นชุดนอนผมครับ
ดูดิทุกคนชุดนอนก็ยังติดเท่อะดูชุดนอนผม ดู
โอ้
ไทยบ้านอะไทยบ้านเลยตอนเนี้ย
ว่าเราอันนี้ไงเรามีผู้คนมากมายเราก็ต้องดูดูให้ดีนิดนึงตอนนี้ผมยุ่งหมดแล้วเนี่ยเห็นปะ
แล้วผมใส่ฟิลเตอร์บ้างดีกว่าผมไม่มีฟิลเตอร์
โอ้คุณจะบอกว่าหน้าสดแล้วคุณหล่อแบบสุด perfect ใช่ไหมล่ะ
เปล่าแสงมันส้มเปิดแสงขาวดิ รูปไม่ตรงปกอ่ะใครมาเจอตอนนี้คือไม่ตรงปกอ่ะ
เอ้ยเจอผมไม่ตรงปกไปเนี่ยผมผมแบบได้ความหน้าแพ้กลับมาแต่ไม่เป็นไรครับเราหน้าเราไม่ค่อยแข็งแรงหน้า sensitive
แพ้อะไรครับแพ้แพ้น้ำเหรอครับน้ำที่อิตาลี
น่าจะแพ้ใช่ครับน่าจะแพ้โซนยุโรปเศร้ามาก
อ๋อ ช่างแต่งหน้าหรือเปล่าความผิดช่างแต่งหน้าหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเราไม่พลาดพิงพลาดพิงคนอื่นไม่ได้ โอ้โห
เกมบอยหรือเปล่าเกมบอยทำหรือเปล่า
โอ้ไม่เอาไม่เอา ไอ้บอยนี่หลายทีละ คุณคุณสกายเอ่อไม่ไม่รู้จะพูดอะไรละ
เนาะ ขอบคุณขอบคุณเอ่อ แฟนๆเนี่ยครับที่
ขอบคุณนะครับ
support คุณในงานดีจี
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้นานิสกายนะครับเอ้ย ก่อนจะเป็นกำลังใจให้นานิสกายอย่าลืมนะครับสิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับอีกไม่กี่วันนะพวกเรามีแฟนคอนนะครับใครถือใครมีบัตรอยู่ในมือถือไว้นะครับอย่าเพิ่งขายนะ
แต่ผมไม่ได้ไป
อย่าเพิ่งขายนะครับพวกเรายังจัดงานอยู่นะครับงานยังเกิดนะ ก็มาดูพวกเราได้นะครับอย่าอย่าพลาดนะครับพวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างเต็มที่ละ
แล้วคุณเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วครับ
โอ้ยผมนี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ละผมแบบผมไปแบบละเอียดแบบประนีประนอมครับเต็มที่
ครับผม เจอแน่
เพราะวันนี้คุณสร้างเรื่องเหรอพี่ส้มอยู่ๆพี่ส้มโทรมาคุยกับผมเลย
พี่ส้มบอกว่าอะไรครับ
พี่ส้มบอกว่าช่วยด้วยนะนี้สกายสร้างเรื่องแล้วอะไรเงี้ยผมก็หาสร้างเรื่องอะไรอะไรเงี้ยแล้วพี่ส้มก็บอกผมก็อ๋อ ก็บอกพี่ส้มผมรู้แล้วไม่มีอะไรพี่ส้มอะไรเงี้ยแค่นั้นเองไม่มีอะไร พี่ส้มมาตกใจ
พี่ส้มนี่ วันนี้ผมอยู่กับพี่ส้มไงพี่ส้มแก แก
เอา ส้ม
ขึ้นมาขึ้นมาหา
พี่ส้มถึงกับขั้นตกใจ เพราะคุณไปสร้างเรื่อง
นะพวกเราไม่ไม่เคยสร้างเรื่องนะครับคุณนานิ นะพวกเราเป็นเด็กดี
ใช่ เอาเอาอย่างนี้ครับให้คุณสกายฝากแฟนคอนอีกรอบแล้วเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันครับ
ครับ โหไม่ได้พูดโปรโมทแฟนคอนนานมาก
เก่งมาก
แฟนคอนของเรานะครับโอ้โหถ้าพูดชื่อผิดนี่ไม่มีใครมาดูละ แฟนคอนพวกเรานะครับ Sky Nani Phenomenon Fan Con
ขอจะจบ
ถูกไหมครับคุณครู
ถูกครับ วันที่เท่าไหร่บ้างครับ
เออ เอ้ยลุกลุกลุกมึงเหมือนครูพละเหมือนกันนะ
อ้าวกูเป็นครูพละแล้วเหรอ โอ้ จากเท่ๆเมื่อกี้ยังชมเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่เลย เป็นครูพละซะละ
ด้วยครึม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 ไงครึมครึม วันที่สิบห้าสิบหกนะครับสิบห้าสิบหกกุมภานะครับ
ครับ
วันเออมันมันคือวันอะไรนะเสาร์อาทิตย์ปะ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ที่ยูเนียนมอลล์
เจอกันยาวๆ
ครับใช่ครับสองวันนะครับ
ครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันนะครับยาวๆนี้แล้วก็ฝากติดตามงานสกายนันนี้ด้วยครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
พวกเราจะ
ฝากฝากด้วยนะครับ
เอ๊ะเราประกาศไปหลายงานไปยัง ของวีคหน้า
งานอีเวนต์ต่างๆหรือว่างานอะไรต่างๆก็มีให้ติดตามนะครับพวกเรายังไม่หายไปไหนนะครับ ยังอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตปกตินะครับทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจอะไรกันผิดๆนะครับ
ครับ เฮ้ยด้ายแดงหายเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผิดข้าง
เฮ้ย
เนี่ยชอบแกล้งคนครับทุกคนผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวไปเคลียร์กันเอง
ครับ
ไปแล้วไปแล้วนะครับคุณสกาย
ได้ครับเจอกันครับคุณฮิรันกิจ
ครับสวัสดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณมากที่ support ผมนะครับ
ครับ
เก่งมากครับ
อย่าลืมนะ ได้เป็น
อะไรนะ
ได้เป็น จี บี เอ แล้วอย่าลืมเพื่อนนะ
โอ้โหเป็นแก๊ปปอ จี บี เอ
ฮะ
ไม่ใช่
จี บี เอ ไม่ใช่ จี อาร์ เอ บี
โอเคครับผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
นี่เขาไม่สัญญาทุกคนทุกคนดูนะเขาไม่สัญญาเขาจะลืมผม
สัญญาอะไร
สัญญาว่าเป็น จี บี เอ แล้วจะจะไม่ลืมเพื่อนคนนี้นะครับ
โอ้โหผมจะลืมคุณได้ไงคุณโอ้โหเพื่อนเคียงข้างเคียงเคียงไหล่เคียงบ่าโอ้โถ
เนี่ยแต่ดูนะเขาเขาพูดอย่างนี้แต่เขาไม่สัญญานะเห็นไหมเห็นไหม
<laughs>
เห็นไหมทุกคนเป็นพยานนะ
โอ้ย อย่าอย่าปั่นทุกคน
เห็นไหมยังไม่พูดยังไม่สัญญาเลยโอ้โหนี่ดูทรงแล้วรู้เลยอ่ะรู้เลยเหลิงชัวร์เลยทรงนี้
เฮ้ยผมสัญญาผมสัญญา สัญญาจากใจมิตรภาพคนนี้
อ่า
จากพี่นันนี้พี่ฮิรันสุดหล่อ
โอเค อ่าโอเค แปดพันคนใน TikTok เป็นพยานนะครับ
เฮ้ยพูดไปเล่นอันนี้มันหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนนะอันเนี้ย อันนี้ดูทั่วโลก
อุ้ยไม่ใช่เลยสิบสิบล้านอ่ะเอ้ยมันโอ้โหเอเลี่ยนยังดูเลยดูดิ
สิบล้านเยอะกว่าแฟนคอนอีกนะตอนนี้
<laughs> ได้ครับปล่อยคุณในนี้ไปนอนครับ
บ๊ายบายเจอกันครับคุณสกายพักผ่อนเยอะๆครับ
ครับ ขอบคุณครับครับ
เจอกันครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนฝันดีนะครับสวัสดีครับฝันดีครับ ลุงสกายบ๊ายบายทุกคนด้วยครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ครับสวัส
พวกเรายังไม่หายไปไหนนะครับ ยังอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตปกตินะครับทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจอะไรกันผิดๆนะครับ
ดีครับ เฮ้ยด้ายแดงหายเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผิดข้าง
เฮ้ย
เนี่ยชอบแกล้งคนครับทุกคนผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวไปเคลียร์กันเอง
ครับ
ไปแล้วไปแล้วนะครับคุณสกาย
จับว่ะ
เออไม่ส่องใส่ได้ไงผมมีสิวมาฝากเดี๋ยวคุณดูโหฟิลเตอร์เอาไม่อยู่เลยแหละ โอ้
ที่คอนั่นสิวหรือเปล่าครับ
ที่คอนี่ไฝครับไม่ใช่สิวครับ
ตอนนี้รู้สึกออร่าจับนะครับรู้สึกแบบ ได้กลิ่นได้กลิ่นของความเป็น
ไม่จับเลยครับดู
ได้กลิ่นความเป็น global brand ambassador นะครับ
โอ้โหคุณก็พูดเวอร์ไปอะไรก็สาธุไว้ก่อน
เป็นไงครับสนุกไหมครับ
<laughs> อะไรนะครับ
สนุกไหมครับ
ก็ดีครับก็ดีก็คุณ ไม่มีอะไรดีกว่ายังไม่พูดด้วยกันยังไม่พูดผมผมรอผมรอเจอคุณทีเดียว
ได้เจ